สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา วันนี้เราเรียนวิชาประวัติศาสตร์กัน หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ ทุกคนรู้ไหมครับเรียนเรื่องอะไร
ยุคตื่นรู้ครับ
ไม่ ไม่รู้ครับไม่รู้อ่านไม่ออกครับ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้
ยุคตื่นรู้ทางปัญญานะครับ ซึ่งยุคตื่นรู้ทางปัญญาคือยุคที่เจริญเฟื่องฟูของทางวัฒนธรรม และ วิทยาศาสตร์ วิวัฒนาการของ หลักการต่างๆ ในปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านั้น เราไม่รู้จักกันถึง ยุคมืดครับ ยุคมืดซึ่งเกิดในช่วงปี ศตวรรษที่ 14 และศตวรรษที่ 15 ในยุคนั้น วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์และอื่นๆ อยู่ในช่วง ยุคมืดซึ่งหมายความว่าคริสตจักรหรือศาสนาเป็นที่ตั้ง และในช่วง กลางระหว่างศตวรรษที่ 15 นั้นได้เกิดโรคระบาดขึ้น มันคือ Black Death ครับ สร้างความเสียหายให้กับโลกใบนี้ ซึ่งฆ่าประชากรของโลกไปถึง 1/4 ของประชากรทั้งหมดทั้งโลก
อาจารย์ครับ
ครับผม
Black Death นี่ชื่อภาษาไทยมีไหมครับ การละโลกหรือ
ประมาณนะครับประมาณนะครับ
อ๋อครับผม
และในช่วงระยะเวลาใกล้ๆกันนั้นเอง เกิดการบุกรุกของจักรวรรดิออตโตมันสู่ จักรวรรดิ ไบเซนไทน์ครับ ซึ่งเมืองหลวงคือคอนสแตนติโนเปิล และการบุกรุกนี้สำคัญมากนะครับ มันก่อให้เกิด การส่งออกความรู้เข้าไปสู่ยุโรปและตะวันตกครับ ถ้าอย่างที่เราเห็น จักรวรรดิออตโตมันได้บุกพื้นที่ในตุรกี ซึ่งในตอนนั้นคือจักรวรรดิไบเซนไทน์ และขยาย องค์ความรู้ที่ได้จาก การลุกรานนั้นเข้าสู่ตะวันตก ซึ่งคืออิตาลี โรมาเนียต่างๆ
อาจารย์คะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ครับผม ผมให้เวลาคุณ 5 นาทีนะ
โอ้ไม่น่าทันค่ะอาจารย์น่าจะรู้ ไม่เช้าแล้วค่ะ
ครับผม และในเมื่อความรู้ทางกรีกนั้น ไหลเข้าไปสู่ตะวันตกนั่นหมายถึง ความรู้ทางด้านปรัชญา หลักการวิทยาศาสตร์ และ นวัตกรรมต่างๆ ซึ่ง หลักปรัชญาที่เราจะพูดถึงคือ ชองชาครุโซ เขาคือผู้ที่สร้าง หลักแนวคิดสัญญาประชาคม สัญญาประชาคมคืออะไร คือ การพูดถึงว่าประชาชนเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศ นี่คือหนังสือสัญญาประชาคมฉบับแรกครับ และอีกท่านหนึ่งคือจอห์นล็อก จอห์นล็อกเขาเป็นใคร เป็นชาวอังกฤษ ซึ่งเขามีแนวคิดว่าทุกคนมีเสรีภาพ สิทธิและเสรีภาพตั้งแต่กำเนิด และแนวคิดนี้ส่งไปสู่ อเมริกา อเมริกาทำอะไร ในยุคนั้นอเมริกาประกาศเอกราช ให้ตัวเองเป็นเอกราชจากจักรวรรดิบริติชหรือจักรวรรดิอังกฤษ คนต่อมาคืออิมมานูเอล คาน เขาเป็นผู้ที่ให้แนวคิดเรื่องของ What is Enlightenment หรือการใช้หลักของเหตุผล ต่อมาจะเป็นด้านของเศรษฐกิจและสังคม คนทางซ้ายมือที่นักศึกษาเห็นจะเป็นอดัมสมิธกับคนทางด้านขวาคือเดวิดฮูม ชื่อพวกนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ และต่อมานะครับ เราจะมาเข้าสู่หัวข้อสำคัญกันของวันนี้คือยุคเรเนซองส์ครับ มีใครรู้จักยุคเรเนซองส์ไหม
เออ
ยุคเรา
โอ้จากครับ
ยุคเรเนซองส์
ดาวินชีนะ
นี่ลีโอนาร์โด
ใช่ไหม
ดาวินชี
เออเข้า
อืม
เดี๋ยวก็พูดถึง
โอเคโอเค
<laughs> ซึ่ง จุดศูนย์กลางของยุคเรเนซองส์นั้นได้เกิดขึ้นที่เมืองฟลอเรนซ์ อิตาลี เพราะว่าในยุคนั้นแล้ว ถ้าย้อนกลับไปตรงแผนที่ใช่ไหมครับ อิตาลีจะอยู่ใกล้ๆกับตุรกี ซึ่งการเดินทางนั้นเข้าได้ง่าย ทำให้แหล่งศูนย์กลางทางความรู้นั้นเข้าไปสู่ เมืองรัฐฟลอเรนซ์ได้ง่ายกว่า และจากรูปนี้เราก็จะเห็นว่ามีการเดินทางทางเรือซะส่วนมาก ใช่ครับ และตระกูลที่ มีความสำคัญและเรืองอำนาจมากที่สุดในยุคนั้นจนถึง 300 ปีต่อมา เขาคือตระกูลเมดิชีครับ ซึ่ง ผู้ที่ทำให้ตระกูลรุ่งเรืองมากที่สุดคือ โจวานนี่ เดเมดิชีครับ เขาคือเนี่ยครับหัวโล้นๆนะฮะราศีจะจับนะครับ
คือว่า
คนรวยผมจะไม่ค่อยมี แล้ว
ครับ
<laughs> ตระกูลนี้นะครับคลั่งไคล้ในศิลปะ สถาปนิกเขาเรียกอะไรนะสถาปัตย์ใช่ไหมครับ
ครับ
สถาปัตย์ศิลปะ สถาปัตยกรรม และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งนั่นทำให้เขาจ้างศิลปินและรับอุปถัมภ์ศิลปินมากมายในยุคนั้น หลายคนที่เรารู้จักในวันนี้ก็คือหนึ่งเลยเลโอนาร์โด โดนาเตลโลเขาเป็นใคร
ประติมากรรมนะครับ
เป็นใช่ครับเชิงเกี่ยวกับประติมากรรมด้วย และเขาเป็นบุคคลแรกที่ขออนุญาตชำแหละศพเพื่อ
อืม
ศึกษาอนาโตมีครับ ผลงานของเขาคือรูปปั้นเดวิดที่สังหารยักษ์โกไลแอตในท่าทางที่เป็นกิริยาที่ชนะยักษ์โกไลแอตแล้ว
อืม
เป็นรูปปั้นสำริดทองแดง
ครับ
ซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขา อีกคนหนึ่งนะครับ ฟิลิปโป โบนาเลสกี แล้ว ผู้นี้เป็นผู้ที่สำคัญมากๆนะครับ นักเรียนนักศึกษาเรียนวิศวกรรมกันใช่ไหมครับ
ครับ
เรียบร้อย
บุคคลนี้สร้างโดมขนาดมหึมาสูงจากพื้น 42 เมตร สูงจากขอโทษครับสูงจากพื้น 32 เมตร และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 42 เมตร ซึ่งไม่มีโครงไม้รองรับนะครับ เขาใช้หลักการวิศวกรรมสร้างโดมขนาดมหึมานี้ และยังยกจะเห็นตรงปลายนี่ใช่ไหมมันเป็นรูปทองคำเป็นทองแดงเคลือบทองครับ
ลูกนิมิต
ซึ่งหนักมากและในยุคนั้นโบนาเลสกี้ เป็นผู้ที่คิดค้น เครนสำหรับยกวัสดุขึ้นไป ในยุคนั้นถือว่าใหม่มากนะในชุกปี 1,500 กว่า และอีกคนหนึ่งคงไม่ต้องพูดมากอะไรมั้งครับคนนี้เลโอนาร์โด ดาวินชี
อืม
เขาคือบุคคลที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
โมนาลิซา
โมนาลิซา ทุกคนรู้จักรูปภาพโมนาลิซาใช่ไหมครับ
ผู้หญิง ไม่ผู้หญิง
เลโอนาร์โด ดาวินชีนั้นเขาสนใจทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติครับแม้กระทั่ง เขาเป็นบุคคลหนึ่งที่สำคัญมากต่อด้านกายวิภาคศาสตร์เพราะเขาสเก็ต เรื่องของกระดูกทุกท่อน เอ็นทุกเส้นเส้นเลือดทุกเส้นแล้วเขายังทราบได้ถึงการไหลเวียนของเลือดในอารมณ์ต่างๆเขาหลงไหลมากจนกระทั่งเขา มีรูปภาพอนาโตมีของม้าอย่างละเอียดนะครับแต่ผมเอามาขึ้นให้ไม่พอแล้วก็ยังมีเรื่องของ ขออภัยครับยังมีเรื่องของ รูปภาพของสมองมนุษย์ในแบบ3มิติซึ่งไม่เคยเกิดมาก่อน และกายวิภาคศาสตร์ของเขา มีทั้งหมด553หน้าครับ
อืม
และเขายังเป็น วิศวกรรมเครื่องกลเขามีความสนใจทางด้านนี้มากๆซึ่งนั่นทำให้ เขาถูกว่าจ้างในช่วงสงคราม ในช่วงที่มีสงครามเขาถูกว่าจ้างให้ประดิษฐ์จากหน้าไม้จักรกลครับ ตัวเนี้ยหน้าไม้จักรกลแล้วก็มี ที่เขาออกแบบไว้คือรถถังกับเฮลิคอปเตอร์ซึ่งไม่ได้ใช้หรอกครับ แต่ สองแปลนสองอันนี้เป็นพื้นฐานให้กับรถถังและเฮลิคอปเตอร์ในปัจจุบัน ผลงานที่เรารู้จักกันดีครับ ลาจิกอนดาโมนาลิซาคนไทยรู้จักกันในนามโมนาลิซา และ The Last Supper กายหารมื้อสุดท้าย อีกท่านหนึ่งคือมิเคลันแองเจโล มีใครทราบไหมครับเขาทำอะไร ที่แบบเป็นผลงานเด่นๆเลยทุกวันนี้ก็ยังตั้งเห็นตั้งงานได้
รูปปั้น
เกี่ยวกับสายงานอะไรเหรอ
ถูกครับถูกครับรูปปั้
อ๋อ
นเดวิด ซึ่งไม่เหมือนกับรูปปั้นเดวิดของ โดนาเตลโลเพราะว่ารูปปั้นนี้แสดงอากัปกิริยาก่อนที่จะไปสังหารยักษ์โกไลแอต ซึ่ง การที่จะไปสังหารยักษ์โกไลแอตได้นั้นเขาต้องคิดวางแผนซึ่งเราจะเห็นได้ถึงคิ้วที่ขมวด เส้นเลือดที่ปูดโปน และแกรก องคชาตที่เล็ก กว่าสัดส่วนตัว
อ่าต้องซูมเลย
มีความสำคัญนะครับต่อด้านนี้เพราะว่า มิเกลันแองเจโลบอกไว้ว่าเขาพรรณนาไว้ว่า ศิลปะชิ้นนี้เป็นการแกะสลักจากหินอ่อนขนาดมหึมาสูง 17 ฟุตหนักถึง 6 ตัน ซึ่งนั่นทำให้หมายความว่าเขาจะพลาดไม่ได้เลยถ้าพลาดคืองานเสีย และ การที่รูปปั้นนี้สร้างขึ้นมาเขามีแรงบันดาลใจมาจากการนำอารมณ์และศิลปะเข้ามาโยงยึดไว้ด้วยกันพร้อมกับกายวิภาคศาสตร์วิทยาศาสตร์ การที่องคชาตของเดวิดเล็กกว่าสัดส่วนตัวโดยปกติแล้วนั้นหมายความว่าเขากำลังคิด ชายที่อยู่ในกามอารมณ์จะไม่สามารถคิดได้อย่าง รอบคอบและใช้ความคิดได้อย่างเต็มที่ครับ ต่อไปเราจะพูดถึงด้านวิทยาศาสตร์กัน ไอแซคนิวตันกับกาลิเลโอผมว่าได้ยินกันจนเบื่อแล้วนะไอแซคนิวตัน และผมมีคลิปใน YouTube ไว้ให้ทุกท่านสแกน สำหรับศึกษาเรื่องของไอแซคนิวตันเพิ่มเติมเพราะว่ายังไงก็รู้อยู่แล้วแอปเปิลก็ตกลงมาใส่หัว แล้วก็เกิดสูตรทางคณิตศาสตร์มากมายและอยากให้ทุกคนสแกนก่อนนะครับก่อนแล้วเราจะไปหัวข้อต่อไป ไว้เผื่อดูเผื่อศึกษา แต่ไว้เดี๋ยวหลังจากจบคาบนี้ไปค่อยดูก็ได้ครับ อีกท่านหนึ่งคือกาลิเลโอกาลิเล เป็นการตั้งชื่อแบบอิตาเลียนมันเป็นเหมือนแฟชั่นครับ ลูกชายคนโตจะต้องชื่อข้างหน้าคล้ายกับนามสกุลออกเสียงให้คล้องจองกัน เหมือนกับตระกูลที่ทำแบรนด์กระเป๋าชื่อดังอย่างกุชชี่ กาลิเลโอกาลิเลอีนั้นเป็นนักดาราศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งทฤษฎีของเขา เป็นที่ไม่พึง พอใจเท่าไหร่สำหรับคริสตจักร เพราะในสมัยนั้นคริสตจักรพูดไว้ว่า ดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ การที่กาลิเลโอกาลิเลอีบอกว่าไม่ใช่ โลกนั่นแหละที่หมุนรอบดวงอาทิตย์ นั่นจึงทำให้เขาถูก ศาสนจักร กักขังไว้ในบ้านของตัวเอง อย่างทุกข์ทรมานถึง 9 ปี และเสียชีวิตในที่สุด แต่ในปี 1992 นั้นทางคริสตจักรได้ออกมา ขอโทษกับกาลิเลโอ ว่า คำวินิจฉัยนั้นไม่เป็นความจริงเป็นข้อผิดพลาด โดยพระสันตะปาปา จอห์นพอลที่ 2 ดังนั้นเราจึงจะเห็นได้ว่าการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นั้น เพื่อให้เรียนรู้ถึงอดีต และทำนายอนาคต การที่เกิดข้อผิดพลาดแล้ว มันไม่จำเป็นที่ต้องเกิดข้อผิดพลาดซ้ำเราเรียนรู้ไปเพื่อกันการผิดพลาดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และโลกใบนี้ทุกอย่างนะครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับในทีแรก แต่มันก็แค่ในทีแรก เพราะว่าบุคคลเหล่านี้ได้เห็นได้ชี้ให้ชัดแล้วว่า ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ด้วยความคลั่งไคล้หลงไหลและความทะเยอทะยาน ก็ คงจะมีเท่านี้แหละครับคำนี้
ครับนักศึกษาหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ อันนี้ใช้โปรแกรมอะไรครับเนี่ยทำ
PowerPoint ครับ
PowerPoint เนาะ อันนี้ต้องชมสไลด์แบบนี้สไลด์แบบนี้ให้เต็ม ไม่มี ตัวอักษร ให้เราต้องไปอ่านมากมายนะครับเดี๋ยวเราขอ สไลด์ดูไม่ใช่
เปิดหน้าสไลด์
เปิดสไลด์ใช่ครับ มาดูนิดหนึ่ง นี่ไงมีแค่หัวข้อแค่นั้นเองไม่ต้องมีคำอธิบายนะครับว่ามันเป็นยุคของการตื่นรู้ทางปัญญามีวิวัฒนาการมาเป็นอย่างไรนะครับสไลด์ต่อไปครับ ก็ต่อไปก็ใช้ภาพอธิบายนะครับแล้วก็จะมี ยุคมืดเนาะแต่ว่าที่เท่าไหร่อะไรก็ว่าไปตัวนี้เลื่อนสไลด์ไปเรื่อยๆครับ เราจะเห็นว่าการใช้การเล่าเรื่องเนี่ย วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่น่าเบื่อถูกต้องไหม แต่คนที่สามารถเล่าให้เราอินกับเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยจะต้องมีทักษะเป็นอย่างยิ่ง เล่าเหมือนกับเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆอันนี้มันเกิดขึ้นหลายเป็นพันๆปีแต่มันจะจบภายใน10 นาทีได้ยังไงนี่คือโจทย์ที่เขาได้รับมา อาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่แชทถามมาหรือเปล่าว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะครับถามว่า มันจะผิดพลาดไหมเนี่ยบางทีมันมีข้อความเนี่ยถ้าเราลืมเนี่ยเราก็ดูได้นะครับถ้ากรณีถ้ามีตัวพศเนี่ย แต่ผมเชื่อว่า คนที่ฟังเนี่ยเขาไม่ได้ไปสติ๊กที่พศหรอกเขาอยากจะรู้ว่า มันเข้าสู่ยุคนี้ได้อย่างไร การจำตัวละครมากกว่านะครับจะเป็นจุดเด่นของเราและสิ่งอันหนึ่งที่ Junnaret จะบอกกับเราก็คือว่าไม่ต้องมีสคริปต์อยู่ในมือ พูดไปเลย ไม่งั้นคุณจะกังวลกับข้อมูลเนาะถามว่าผมทราบไหมเนี่ยผมก็ไม่ทราบสักอย่างเลยนะเรื่องยุคอะไรต่างๆเนี่ยมาฟัง Junnaret เราก็เคลิ้มไปเลย เหมือนกับเราเข้าใจแล้วว่าวิศวกรรมเนี่ยเรื่องของโยธาเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตแล้ว เนี่ยสร้างโดมมาที่ไม่ต้องมีเสาเนี่ย ใช้หลักยังไง มันเกิดขึ้นขนาดยุคสมัยก่อนไม่มีเครื่องมืออะไรมากมายใช่ไหมเนี่ยเขาคิดได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สอนประวัติศาสตร์ได้เก่งเนี่ย ทำให้นักศึกษาอินได้เนี่ยไม่ธรรมดาเนาะแล้วก็คุณ Junnaret ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีของการเป็นคุณครู สอนประวัติศาสตร์
บ่ฮู้
นะแต่ว่า
ใส่ฟ้องใส่ฟ้องไปก่อนนะ
เราอะไรนะ เราจะไปเป็นครู
เอาตามรายชื่อเหรอ
โยธานะครับ ก็อาจจะต้องเอาเรื่องเหล่านี้ไปคุยให้นักศึกษาฟัง
เหลืองเลย
ว่ามันเกี่ยวข้องกับวิชาโยธายังไงนี่เขาจะได้รู้ว่าอย่างที่ Junnaret บอกครับ เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อทำนายอนาคตนี่อ่ะปรบมือให้กับ Junnaret อีกครั้งหนึงครับ ครับ อ่ะต้องส่งอันนี้อาจจะต้องขอเป็นสไลด์ตัวอย่างนะเนี่ยนะอ่ะคนที่สามครับเชิญครับ
คุณครูครับ